สวัสดีครับวันนี้ช่อง Technician Channel ได้มีโอกาส มา รีวิว ร้าน อู่ต่อรถ ทรัคทรูแบนด์ ที่สมุทรปราการ พามาดูรถสวยๆนะครับที่กำลังเข้าอู่ต่อรถ หรืออู่ต่อตู้ต่อตัวถังนะครับ อู่ต่อตู้ ส่วนใหญ่ที่มาเจอนะครับจะเป็นรถฮีโน่นะครับที่เข้ามา รถใหม่นะครับไม่ใช่รถเก่าอันนี้เป็นรถอู่รถ ทำรถใหม่นะครับเวลาที่ทางศูนย์บริการ มีคนมาจองรถหรือมาซื้อรถก็จะนำรถ เข้ามา ทำตู้ แห้งหรือตัวถังหรือทำตู้คอกนะครับ ที่นี่นะครับ ชื่อว่าทรัคทรูแบนด์ เดี๋ยวมารีวิวส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮีโน่นะวันนี้เจอแต่ฮีโน่ทั้งนั้นเลยนะครับ ฮีโน่500นะครับ ฮีโน่รุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ส่วนคันที่ผมขี่มาก็เป็น Isuzu FRR 190 นะครับ ที่ผมใช้อยู่ อันนี้ รถที่เข้ามาทำ ที่อู่ทรัคทรูแบนด์จังหวัดสมุทรปราการนะครับจะเป็นฮีโน่ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นรถที่มาจากใช้ราชการเดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูใกล้ๆนะครับ สำหรับทรัคทรูแบนด์ในเดือนหนึ่งก็ออกเป็น100 คันนะครับ อย่างคันนี้ก็คือ เตรียมที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ คันนี้นะครับ Isuzu FTR 240 อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ FTR 240 ก็เตรียมส่งให้ลูกค้า จากอู่ทรัคทรูแบนด์นะครับ สมุทรปราการ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะสวย เก็บทรงเก็บสีแล้วก็เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ ครับก็จบคลิปครับผม ต่อมามาดู รุ่นใหญ่บ้างนะครับ เป็นวิกเตอร์นะครับ เป็นฉลอง60 ปีเหมือนกันนะครับ FL 8J นะครับ อันนี้ก็โดมิเนเตอร์เหมือนคันเมื่อกี้นะครับ แต่ในรุ่นใหญ่ เนี่ยจะมาใส่ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับเนี่ย จะใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาทำ นี่ครับดูเครื่อง FL8J นะครับ โคตรใหญ่เลยเครื่องใหญ่มาก อันนี้เครื่อง เล็กลงมานะครับเครื่อง FG9J กำลังใส่ตู้แห้งนะครับ พอใส่ตู้เราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพอใส่ตู้เราก็จะเป็นแบบนี้นะ ครับ FC9J นะครับ อันนี้คือสภาพของเครื่องยนต์ ใหม่ๆที่มานะครับจากโรงงาน นะครับสภาพก็จะใหม่มาเนี่ย ในล้อหน้า อันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ ของผมก็ ออกมาแล้ว10 ปีนะเป็นรุ่น FG8J ใช้งานมาแล้ว10 ปีก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับรถ ฮีโน่ ถังน้ำมันก็ถังใหญ่ครับ200 ลิตรเหมือนกันนะครับดู น่าจะ200 ลิตร โอเคครับพอใส่ตัวถังแล้วก็รูปร่างก็จะประมาณนี้ ก็ยังอยู่กับผมนะครับช่อง Technician Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่ อู่ ทรัคทรูแบนด์ สมุทรปราการนะครับ ในภาพที่เห็นอยู่ก็คือรถ ฮีโน่500 Dominator นะครับ60 Anniversary นะครับซื้อรุ่นฉลอง60 ปีนะครับ ของฮีโน่ สำหรับรถรุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ FC9J นะครับรุ่น FC9J Euro 3 นะครับ อันนี้ก็มา ติดตั้งตู้นะครับ เตรียมใส่ตู้เป็นตู้แห้งนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง ที่อู่ทรัคทรูแบนด์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูในรถว่ามีอะไรบ้าง ด้านหน้า ของ Hino 500 Dominator 60นะครับ60 Anniversary นะครับสวยมากนะครับดูด้านหน้า ไฟ ก็สวยนะครับชุดไฟ อันนี้เตรียมติดตั้งนะครับ อู่นี้ทำแต่รถใหม่นะครับไม่ใช่รถเก่าทำแต่รถใหม่อย่างเดียว ให้ดูสภาพของ ตัวถังที่มาจากโรงงานนะครับ ใหม่ๆจากโรงงาน ดู สวยงามมาก เป็นรถออกมาใหม่ๆนะครับพร้อมที่จะใส่ตู้นะครับ นะครับ อันนี้คือตู้ที่ทางทรัคทรูแบนด์จะ ติดตั้งใส่นะครับ ก็เอามา เตรียมการมาวัดขนาดต่างๆตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ โอเคครับ ก็ให้ดูรอบคันประมาณนี้ อันนี้คือช่วงล้อหลังนะครับ อันนี้คือแหนบ ให้ดูรอบคันนะครับ อันนี้คือแหนบใหม่นะครับ แหนบก็จะมี2ชุดครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7แหนบประมาณชั้นละ7ตัวนะ ส่วนถังน้ำมันเนี่ยน่าจะ200 ลิตรถังใหญ่มากนะครับดู กับ FT9J นะครับ เตรียมใส่ตัวถัง เดี๋ยวไปดูอีก2คันครับที่กำลัง เตรียมการใส่นะครับ เดินมา ใกล้ๆกันก็เป็นจุดทำสีนะครับของ อู่ทักทูแบนนะครับ คันนี้ก็เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับเป็นอิซูซุ240นะครับ FTR นะครับคันนี้ กำลังเก็บสีเพื่อจะส่งให้ลูกค้า นึกว่าจะมีแต่ฮีโน่นะครับตอนนี้มีอีซูด้วยนะครับ อีซูก็สวยนะครับ ตอนนี้พนักงานกำลังเก็บตกสีที่พ่นเสร็จนะครับ สวยงามนะครับ ในส่วนของ คันที่กำลังเห็นอยู่ในภาพก็คือ ในส่วนของลูกค้าที่มา ทำตู้นะครับตู้แห้ง น่าจะเป็นรุ่น อีซูซุนะครับ Isuzu FTR 240 ความยาวน่าจะ 80 นะครับ7เมตร80มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็กำลังออก ส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วคันนี้ก็เป็น Isuzu FTR 240 เช่นกันนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของทรัคทรูแบนด์ แถวบางบ่อแถวสมุทรปราการนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งที่เป็น เห็นแต่ตัวถังนี่กำลังต่อนะครับ พามาดู FL8J ด้วยนะครับ เมื่อกี้เครื่องให้ดูไปแล้วนะครับ เครื่องใหญ่มาก น่าจะ8สูบ มาดูถังน้ำมันก็โคตรใหญ่เลยนะครับดู ล้อน่าจะเป็น10ล้อนะ10ล้อ11ล้อ11กับล้อ อะไร ดูนะครับอันนี้คือจะเอาไปใส่ตัวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ อันนี้ทำ รีวิวให้ดูในขณะที่กำลังเชื่อมกำลัง ทำ โครงสร้างของที่จะรองรับตู้คอนเทนเนอร์นะครับนี่ ล้อใหญ่มากนะครับ ของใหม่ๆเลยจากโรงงานเลยนะครับยังไม่เคยถูกใช้งานมาก่อนนะครับ ขับมาเข้าอู่เลยนะครับ แล้วก็ต่อตัวถังต่อชุดสำหรับ ใส่ตู้สินค้านะครับ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ ดูฝั่งคนขับบ้างนะครับดูใหญ่มากนะครับดู ใหม่ๆจากโรงงานเลยนะครับ วิ่งลุยฝนมาช่วงนี้หน้าฝนนะก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็มารีวิวรถใหม่ให้ดูประมาณนี้ในส่วนของช่อง Technician Channel นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ นะครับ อีก 2-3 คันกำลังออกนะครับ